สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับยายจ่อยพาแซ่บคือเก่าคือเดิมนะเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายจ่อยพาแซ่บสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่ค่ะ ต้มแซ่บเนาะค่ะเนาะ มีตำบักถั่ว มีต้มหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ไฮไลท์ของเฮาค่ะ ผักอีตู่สดๆใหม่ๆเลยค่ะ มีผักกระถินนำค่ะ มา อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างแล้ว มื้อนี้ยายจ่อยหิวข้าวแฮงค่ะ ดึกๆกันเลยมื้อนี้ กล่องข้าวน้อยยายจ่อยอยู่นี่ค่ะ นี่ก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะมาเติมอันนี้จักหน่อยนะคะ บักพริก บักพริก ลงไปในต้มแซ่บค่ะจักหน่อย บื้อด โรยลงไปพี่น้องค่ะ แซ่บๆเลย น้ำลายแตกละบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้จักหน่อยนะคะ ใบหอม ใบหอม โรยลงไป บักนาวจักหน่อยนะคะ ว้าย เป็นตาแซ่บแท้ เม็ดผักกระถินยายจ่อยปอกเองพี่น้องอยู่สวน โรยตำบักถั่วจักหน่อยก่อน ปื๊ด มีแต่แนวเป็นตาแซ่บมื้อนี้ มาค่ะพี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงเด้อจ้า มาจัดกับยายจ่อยเลยเด้อมื้อนี้แซ่บๆ อ่ะ ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆเลย บ่มีหม่องว่างแล้วเด้ ข้าวเหนียวยายจ่อย ยายจ่อยได้กระด้งมาใหม่ค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ พี่กระด้งยายจ่อย พอดีพอดีเลย พอดีพองามเลย โอ้ย โต๊ะน้อยๆบัดนี้ จ้ำตำน้ำตำถั่วก็ ข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง โอ้ แซ่บแฮง ยายจ่อยยกเอาเด้อค่ะพี่น้อง บ่เห็น ต้มแซ่บเจ้าเก่าค่ะ เจ้าที่ยายจ่อยกินก้อยดิบอะพี่น้อง ยับผักกระถินจักหน่อยก่อน บ่เห็นหน้างามๆยายจ่อยเลย โอ้ย ตายแล้ว เอาไว้ล่าง <laughs> ของเขาเด้อค่ะพี่น้อง ตั้งไว้ทางพี้จ้า กับข้าวคำใหญ่ๆพี่น้อง ซดน้ำก็จักหน่อย อ้าย แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ ผักอีตู่พี่น้องจ๋า สดๆใหม่ๆเลย คุยกับตำบักถั่วผักอีตู่เข้ากันคักยัง แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง ต้มแซ่บกับตำบักถั่ว น้ำตำบักถั่วยายจ่อยหลายแฮงมื้อนี้ ซดเอากัน สุดยอดเลย สายบัวจ้าพี่น้อง ยายจ่อยกินข้าวแลงเดิกจักหน่อยพี่น้องจ้า มื้อนี้ พลาดยาก มาเด้อจ้า ผู้ใดทันได้กินข้าวแลง แซ่บๆ กับยายจ่อย แซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า ยายจ่อยภูมิใจนำเสนอเลยแม่ ต้มแซ่บไอฮ้อนฮ้อนฮ้อน ผักหลายคัก เฮาสิกินอิหยัง ยายจ่อยมีข้าวปุ้นพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้า จะแน่แซ่บๆพี่น้อง มันก็กินเนี่ยจ้า แบบนั้น ผักอีตู่สดๆพี่น้อง มันสดๆใหม่ๆเลย ยายจ่อยเก็บไว้อยู่หน้าบ้าน ข้าวเหนียวเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวกับต้มแซ่บ ตำบักถั่วกับยายจ่อยจ้า แซ่บๆเลย เริ่มเผ็ดละ <laughs> น้ำปลาร้ายายจ่อยตำบักถั่วนัวนัวมื้อนี้พี่น้องจ๋า อันนี้เป็นหน่อโจดเด้อพี่น้อง หน่อโจดนี่สิหอมกว่าหน่อไม้จักหน้อยหนึ่งค่ะ ต้มแซ่บเจ้านี่ เจ้าประจำพี่น้องค่ะ แซ่บ โอ้ย บักพริกผงอีก ยายจ่อยแคบหมู แคบหมูยายจ่อยมาแล้วจ้า แกะเผ็ดจักหน่อยก่อนค่ะ แซ่บแฮง แซ่บแฮงจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า แซ่บแฮงค่ะ เดี๋ยวจะเอาเส้นข้าวปุ้นลงจานก่อน น้ำหลายแฮง ลงไปจุ่มน้ำมัน แซ่บๆ แซ่บแฮงจ้ะ ต้มหน่อไม้ ต้มมะจวดแซ่บพี่น้อง